สวัสดีเด็กๆ วันนี้นะครับเราจะมาบอกวิธีการกรอกนะครับ กระดาษคำตอบของรายวิชาของคุณครูนะครับอ่าสำหรับน้องม สี่ แล้วก็พี่ม ห้า นะครับ ตรงนี้ช่องนี้ก็ให้กรอกชื่อนะกรอกชื่ออืมแล้วก็วันที่แล้วก็กรอกลงไปอืมตรงนี้ก็กรอก class นะตรงนี้ก็เป็น number อืมอ่าตรงนี้สำคัญเลยนะครับ ตรงนี้คือเลขประจำตัวนะครับ เราต้องกรอกให้ถูกตามใบเช็คชื่อเลยนะครับ อย่างเช่น หนึ่งเก้าห้าศูนย์ศูนย์ อ่าเราต้องกรอกตรงนี้ก่อน กรอกตรงตารางนี้ก่อน หนึ่งเก้าห้าศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมเราก็กรอก เราก็ระบายตรงนี้หนึ่งส่วนตรงนี้กรอกเก้าใช่ไหม แล้วก็ห้าแล้วก็กรอกตรงนี้ห้านี่นับจากนี้หนึ่งสองสามสี่ห้านี่คือตรงนี้อ่าศูนย์ก็กดโอ้ sorry ศูนย์ตรงนี้นะศูนย์คือมาอยู่ตรงนี้นี่เวลาเราฝนเราก็ต้องกรอกให้มันตรงด้วยอ่าฝนให้มันกลมด้วยนะนี่จะใช้ปากกาหรือดินสอก็ได้นะครับ ส่วนข้อที่หนึ่งเราจะมาเริ่มตรงนี้อ่าข้อที่หนึ่งก็เป็น A B C D E นี่ตัวเลือกอ่าสมมติว่าข้อนี้ตอบตอบ D แล้วก็นี่ต่อไปข้อที่สองสมมติว่าข้อที่สองตอบตอบ B แล้วก็ตรงนี้นี่นะสิ่งที่สำคัญในการกรอกก็คือนี่เลขประจำตัว เพราะว่าเลขประจำตัวเนี่ยเป็นบ่งบอกว่าเราชื่ออะไรชั้นไหนมันจะบอกได้นะครับ ตรงนี้ก็กรอกให้ครบนะเขียนวันที่เขียนเลขที่เขียนชั้นให้เรียบร้อยนะครับ